ไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก็บแรงไว้สำหรับรอบต่อไป
รอบแรกยังไม่ใช่โอกาสของเราเราก็จะทำรอบ2ให้ดีที่สุดค่ะ
และโจทย์ที่2ในรอบนี้ พวกคุณ จะต้อง
ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานมะลิโอวัลติน Easy Squeeze สูตรนมสด ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1 Washington Apple Apple จากอเมริกา ก๊าซหุงต้มปตท มามี่โปโกะแพนแอนติมอส ผงรสมะนาวตราคนอ
Still a lot to do. Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่า บอลเลย ข้อเดียวกัน
ภาคอีสานรังสีความร้อนแผ่กระจาย
แต่ความตาหักปกคุ้มไปหอดสู่หม่อง
Mitsubishi Heavy Duty มี Jet Flow เย็นไว เย็นไกลทั่วห้อง พร้อมไปปรับให้มีแต่ความสุขในอากาศ Mitsubishi Heavy Duty
อ้อเอาครีมนวดผมอิงไปใช้สินะ
เปล่าแต่อิงควรใช้ 2 in 1 ของโอ้นะ
ใหม่ Head and Shoulders แชมพูผสมครีมนวดผมในขวดเดียว ช่วยขจัดรังแคและช่วยบำรุงผม
ครีมนวดผมเหรอ
ไม่ใช่ 2 in 1 ของอิง
Head and Shoulders 2 in 1
กะทิอัมพวา กะทิแท้100%ขาว เข้มข้น หอม มัน กะทิอัมพวา ขาวข้น หอมมัน คล้ายกะทิคั้นเอง
โอ้โห ร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
ชิ้นเป๊ะ อร่อยเป๊ะกำไรเป๊ะ
ซันวาเล่ใครๆก็ติดใจความเป๊ะ
เป๊ะต้องลอง
เนยออคิดเนยที่ใช้ทำอะไรก็ได้
ไปทำครัวซองให้พี่หน่อยค่ะ
ใช้แบบนี้ครับ ใช้ทำเมนูต่างๆ ด้วยเนยแท้100%นำเข้าวัตถุดิบน้ำมันเนยจากประเทศนิวซีแลนด์
เนยออคิดคิดจะทำอะไรก็อร่อย
อร่อยแน่ แค่ออคิด
ที่แมคโครคุณจะเจอกับสินค้าสุดว้าว ทั้งแพ็ครวม แพ็คใหญ่ไซส์ extra ในราคาสุดคุ้ม เจอกับสินค้าสุดพิเศษอัปเดตทุกเดือน
รีบจัดก่อนหมด Extra Fines เจอแล้วต้องจัดที่แมคโคร
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100%ช่วยขจัดรังแค
Farmhouse English Bread เนื้อเนียนนุ่มเด้ง
ใหม่ Farmhouse English Bread เนื้อเนียน นุ่มเด้ง ลองแล้วจะรัก 29 บาททั่วไทย
Delicious.
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
สวรรค์ของนักช็อปตัวยง ไม่พลาดทุกดีลเด็ดกับสินค้าพรีเมียมสุด exclusive จากร้านค้าชั้นนำไม่ว่าจะสินค้าแบรนด์ไหน ก็ได้ถึงคุณภาพ มาตรฐาน และราคาสุดคุ้ม เปิดประสบการณ์ช้อปปิ้งออนไลน์สุดประทับใจได้แล้วที่ b u g a b o o Shop ช็อปออนไลน์ของคนชอบช็อปช็อปวันนี้ที่ shop.bugaboo.tv หรือสแกน QR Code แล้วไปช็อปกันเลย
The Spoon สัปดาห์นี้กับการแข่งขันสุดเดือดเด็ดเผ็ดแซ่บ ผัดกระเพราร้านไหนจะคว้า2ช้อนทองคำไปได้สำเร็จ
โอ้ยใจจะขาด ตาย ตาย
ศุกร์นี้ 6 โมงเย็นทางช่อง 7 HD ห้ามพลาด
Haley Konya. H group.
Action.
โอ๊ย อะไรวะ
ไม่เจอกันนานเลยนะ
มึงเป็นใคร
เป็นศิลปินพื้นบ้าน
ใครเหรอ
น้ำวิหกว่าพบพเนจรครับผม
มันมาอีกแล้วเหรอครับ
คุณลุงผี
ผี
โหดมาก
ถ้ามีอะไรก็บอกพี่ได้นะ
ฉันต้องการแจ้งความ
ข้อหาอะไรฮะ
ฉันจะบอกตำรวจว่าแกยืมรถฉันไปแล้วไม่ยอมเอามาคืน
นายจะส่งคนที่ตัวเองรักเข้าคุกเหรอ
จะให้ฉันทำไง
มึงไปถอนเงินที่ธนาคารมา
ไม่เอาดีกว่าค่ะ ตั้ง100 ล้านไม่จริงอ่ะ
22 ล้าน
อะไรนะ
ฉันขอร้องละ
บาทนึงฉันก็ไม่ให้
ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
ฉันอยากกินข้าวต้มมัด
อะไรนะ
ฉันชอบทุเรียน
มาได้ยังไง มาหางานทำ
ทำงานอะไร
ผู้จัดการธนาคาร
ไปลงนรก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่
นี่ฉันยังไม่รู้เลยนะว่ามันคือเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณฟังเอง
ไป
คืนนี้เราต้องห้ามพลาด
น้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีตราเอเมอรัล วอผงกะหรี่ตราปืนไขว้ น้ำจิ้มสุกี้ MK มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไทย กระดาษอเนกประสงค์แม็กซ์โม น้ำพริกเผาและน้ำมันน้ำพริกเผาตราชูฮะเสง น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลข้อเดียวกัน